สวัสดีทักทายทุกท่านครับ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็อยู่ที่นั่นนะฮะ ไม่ยอมแพ้นะครับ จะขึ้นใหม่นะฮะ โดนยิงร่วงจริงๆนะทุกท่าน เมื่อกี้ร่วงกลางอากาศจริงๆอ่ะนะฮะ ยอดทะลุขึ้นไปหกร้อยคนแล้วอ่ะ แล้วอยู่ดีก็ปึ๊ดลงมาเลย หน้าจอดำเลยนะฮะ เมื่อกี้ดับเลยอ่ะนะครับ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์กดไลค์ให้กันหน่อยนะครับ ทุกท่านครับสำคัญจริงๆนะเนี่ยยอดไลค์เนี่ยครับ ไม่รู้ผมจะใช้วิธีไหนจะให้ท่านช่วยกันเนาะ แล้วก็ช่วยกันเห็นใจช่องนะครับ ว่าช่วยกดไลค์ให้กันหน่อยนะฮะ ก็ไม่รู้จะขออะไรก็ขอขอประมาณเนี้ยพอจะให้กันได้ไหมล่ะครับนะครับอ่ะมารวบรวมวาทกรรมของนายกหนูกันต่อนะ อี พี สองนะ อี พี แรกร่วงไปแล้วนะครับ นะ นายกอย่าแกล้งประชาชนสินะ ให้ผมได้พูดหน่อยเถอะนะฮะใครเข้ามาแล้วพิมพ์ทักทายกันนะครับ ทุกท่านครับอ่ะเข้ามากันแล้วนะฮะทุกท่านลงมากดหัวใจทักทายกันหน่อยได้ไหมครับ แล้วก็กดไลค์ให้กันได้ไหมครับเคาะหน้าจอสองครั้งอะครับ ได้ไหมฮะทำให้กันหน่อยได้ไหมครับ ขอร้องครับ ขอร้องนะครับ กดไลค์ให้ผมหน่อยได้ไหมเมื่อกี้คนดูกำลังสนุกสนุกกันโดนยิงร่วงนะฮะ โดนยิงร่วงนะครับ ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะฮะ อือหือ เจ็บปวดมากนะครับ ใครเข้ามาแล้วครับทยอยเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์ให้ผมหน่อยได้ไหมครับขึ้นเนี่ยรอบที่สามแล้วนะทุกท่านโดนยิงร่วงไปสองรอบแล้วนะครับ ใครเข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์ให้กันหน่อยครับอ่ะเข้ามาทยอยเข้ามากันแล้วนะครับ กดไลค์ให้ผมหน่อยนะ เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อครับ เรื่องของนายย้อนวาทกรรมของนายกอนุทินนะฮะ ก็มาช่วยกันนะฮะ ใครอยากฟังจนจบไลฟ์ไม่โดนยิงร่วงกลางอากาศก็ช่วยผมหน่อยนะครับ ช่วยกันกดไลค์ให้หน่อยนะครับ เข้ามาตอนนี้ก็จะหนึ่งร้อยท่านแล้วเนี่ยนะฮะ ไลค์ยังอยู่แค่สองไลค์อยู่เลยเนี่ยดูอย่างเงี้ยนะผมเมื่อไหร่ถ้าใครจะแกล้งผมเนี่ยแก้มาระดม report กันสักนะสิบยี่สิบคนผมก็ร่วงแล้วล่ะครับ เพราะยอดไลค์มันไม่ไม่ไม่สัมพันธ์กับยอดคนเข้ามาดูครับ บางทีคนดูอยู่หกเจ็ดร้อยเนี่ยนะฮะหรือเกือบพันเนี่ยแต่ยอดกดไลค์สามสิบสี่สิบเนี่ยโอ้โหตกใจนะครับทุกท่านวันนี้ขึ้นมาสองรอบแล้วนะได้รอบละสิบกว่านาทีเองร่วงตลอดนะครับใครเข้ามาแล้วก็ช่วยกัน นะฮะพิมพ์ให้กันหน่อยแล้วกันนะฮะเคาะหน้าจอนะครับหรือว่าเป็นการลักษณะนะฮะกดไลค์ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับขอร้องแค่นี้แหละครับนะพอจะทำให้กันได้ก็ช่วยกันหน่อยแล้วกันนะครับทุกท่านนะฮะ ตอนนี้เข้ามาร้อยกว่าท่านแล้วเนี่ยนะยอดกดไลค์ยังเป็นแค่ นะฮะสองคนอยู่เลยนะฮะคุณหนูสวัสดีทักทายนะครับวิชื่อเหมือนกับนายกเลยนะเนี่ยคุณหนูนะครับทักทายนะครับอ่ะคนแรกเลยน่ารักมากนะครับเข้ามาคนแรกกล้าทักคนแรกเลยนะครับนะฮะทุกท่านมาแสดงพลังร่วมกันครับกดไลค์ให้กันหน่อยนะฮะแสดงนะฮะสิ่งที่เราจะต้องมาพูดคุยย้อนรอยวาทกรรมของนายกรัฐมนตรีก่อนขึ้นเป็นนายกหรือรวมถึงตอนที่เป็นนายกแล้วนะครับเราได้ประโยชน์อะไรบ้างกันนะฮะกดหัวใจสามดวงก็ได้นะครับทุกท่านเข้ามากันแล้วนะร้อยกว่าท่านที่เข้ามาเนี่ยนะครับเรามาพูดคุยกันหน่อยนะครับทักทายคุณหนูนะฮะเดี๋ยวรอดูคนอื่นเมื่อกี้นะคนที่ขึ้นมาพร้อมๆผมเนี่ยสองไลค์แล้วล่วงทั้งสองไลค์เนี่ยก็ไม่รู้ว่านะฮะตอนนี้ ยังกลับเข้ามากันหรือเปล่านะครับเมื่อกี้กำลังคุยสนุกกันอยู่เลยนะครับ มาทุกท่านเดี๋ยวไปคุยกันต่อครับอ่ะผมจะเริ่มต้นแล้วกันนะฮะ ตอนนี้สัญญาณชัดไหมฮะทุกท่านครับ อ่ะผมขอฟังเสียงจากเครื่องผมหน่อยนะฮะ
แล้วกันนะฮะตอนนี้สัญญาณชัดไหมฮะทุกท่านครับ อ่ะผมขอฟังเสียงจากเครื่องผมเลยนะฮะ
โอเคก็เสียงชัดเจนดีนะครับใครเข้ามาแล้วก็
ชัดเจนดีนะครับใครเข้ามาแล้วก็ ชัดเจนดีนะครับใครเข้ามาแล้วก็
เสียงชัดไหมครับทุกท่านช่วยกดบอกผมหน่อยสิฮะนะเดี๋ยวผมจะไปเรื่องของวาทกรรมของนายกอนุทินนะฮะอ่ะไปตั้งแต่เรื่องเอาล่าสุดเร็วๆนี้เมื่อวานนี้นะครับก็ภาพข่าวจากไทยรัฐนะฮะนายกก็ออกมานะฮะวอนประชาชนนะครับนะว่าอย่าใช้คำแรงกับกัมพูชาขอให้มั่นใจในกองทัพไทยนะครับก็เรามั่นใจในกองทัพไทยครับแต่เราแค่ไม่มั่นใจในสิ่งที่ท่านปฏิบัติต่อเขมรนะครับหรือในสิ่งที่ท่านนะฮะมันมีอะไรแปลกๆกับเขมรแค่นั้นเองเรามั่นใจทหารเรามั่นใจกองทัพครับแต่เราไม่มั่นใจรัฐบาลและก็ตัวนายกรัฐมนตรีครับนะก็ท่านก็ต้องตอบประชาชนให้ได้แหละครับผมในฐานะประชาชนผมก็ออกมาเพื่อเรียกร้องนะครับว่าตัวเราเองรู้สึกแบบนี้นะครับว่า เราทำไมใช้คำพูดแรงกับเขมรไม่ได้เหรอครับอย่างเช่นเราจะบอกว่าไอ้ฮุนเซนมันไม่น่าคบไอ้ฮุนเซนมันไม่เป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้หรือกัมพูชามันไว้ใจไม่ได้เนี่ยอันนี้เป็นคำพูดที่แรงไปเลยครับท่านนายกครับนะอ่ะเราไปย้อนรอยวาทกรรมตั้งแต่ท่านขึ้นมาครับนะตอนท่านจะมาเป็นนายกนี่ท่านพูดแบบหล่อมากนะฮะวันนั้นท่านบอกอะไรฮะถ้าจะรบกันผมก็พร้อมไปรบนะครับแต่วันนี้ท่านยังไม่เคยลงพื้นที่ชายแดนเลยนะครับนะไหนอะถ้ารบกันผมก็พร้อมไปรบเนี่ยหรือต้องรอให้แบบรบกันจริงๆเป็นสงครามจริงๆตอนนี้ก็ไม่เกิดแล้วเพราะว่าอะไรฮะเพราะท่านไปเซ็นสัญญาสันติภาพแล้วอะนะเราเสียตาควายไปด้วยนะครับท่านเนาะ หรือในสิ่งที่ท่านเคยพูดคำว่าอะไรครับเนี่ยฮะพื้นที่ทับซ้อนนะครับ ส่วนของกัมพูชาที่ล้ำมาเนี่ยนะฮะฝั่งไทยก็มีและส่วนที่ฝั่งไทยที่ไปล้ำกัมพูชาก็มีนะฮะซึ่งหากจะแฟร์จะแฟร์ก็ต้องแฟร์สองฝ่ายถ้าตกลงกันได้แล้วมีของเราล้ำไปก็ต้องกลับมารัฐบาลจัดที่อยู่ให้นี่แหละครับไปพูดอย่างเงี้ยเป็นการชี้นำจริงๆนะนะฮะคุณอมรรัตน์สวัสดีนะครับ จำคำพูดตัวเองได้เปล่าไม่รู้นั่นน่ะสิก็ไม่รู้ว่าจำได้หรือเปล่านะครับแต่พอหลังจากพูดแบบนี้ไปแล้วเอาใจเขมรเรียบร้อยนะครับแล้วก็จากนั้นมาก็มาขอโทษประชาชนแต่ประชาชนก็จำครับนะมาบอกว่าการพูดถึงการรุกล้ำเขตแดนเนี่ยอันนี้ผมก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆผมโทษตัวเองผมผิดพลาดบกพร่องในเรื่องของการสื่อสารและจะระมัดระวังไม่ให้เกิดขึ้นอีกในอนาคตนะครับอ่าผมต้องขออภัยที่ทำให้หลายท่านเกิดความระแวงระแวงไปแล้วครับยิ่งกว่าสงสัยอีกนะฮะเชื่อไปแล้วครับว่าท่านเนี่ยนะฮะไปมีอะไรที่มันนะฮะไม่ชอบมาพากลกับการเจรจาครั้งนี้นะครับนะขอยืนยันว่าไม่มีทางที่ประเทศไทยจะเสียดินแดนเสียไปแล้วไงครับตาควายอ่ะเราเสียแล้วครับนะเสียอธิปไตยเสียแล้วครับอธิปไตยเราเนี่ยนั่นก็คือผืนแผ่นดินไทยนะครับเกียรติภูมิเสียแล้วครับเพราะเขมรมันหยามหน้าเรานะครับมันมายึดครองปักธงชาติมันที่ตาควายครับเสียศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีเสียไปหมดแล้วครับนะนะคนไทยไม่ได้เสียศักดิ์ศรีหรอกแต่ท่านนั่นแหละอาจจะเสียศักดิ์ศรีนะจริงไหมครับคุณอมรรัตน์ครับใช่ทำให้ประชาชนระแวงไปแล้วถูกต้องครับนะอืมนี่แหละครับนะไปย้อนวาทกรรมนายกสิครับมันเกิดอะไรขึ้นครับวันนี้นะครับ อ่ะ นะฮะ นโยบายที่รัฐบาลจะดำเนินการเป็นนโยบายที่ทำได้จริงทำได้เลย นะฮะทำได้จริงทำได้เลยมีอะไรที่ทำได้จริงบ้างล่ะน้องนางสวัสดีนะครับกดไลค์หรือยังครับคุณถนอมกดไลค์หรือยังคุณอมรรัตน์กดไลค์ให้กันหรือยังครับนะ นะไม่สนใจว่าเป็นนโยบายของใครมาก่อนจริงเหรอเฮ้ยจริงเหรอยี่สิบบาทตลอดสายรถไฟฟ้าก็ไม่ต่อหวยเกษียณก็ไม่ต่อนะฮะขอเพียงให้ประชาชนและประชาชาติได้ประโยชน์เห็นไหมหรือแม้แต่เงินดิจิตอลก็ไม่ต่อเขาอะแล้วยังไงอะไม่สนใจว่าเป็นนโยบายของใครมาก่อนนี่ไงก็ทำไมไม่ทำต่อล่ะลดยี่สิบบาทตลอดสายเอ่ยหรือหวยเกษียณเอ่ยหรือในเรื่องของนะฮะเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเอ่ยก็ไม่ทำอ่ะนะฮะคุณถนอมบอกแล้วนายกอุ๊งอิ๊งทำไมไม่ขอโทษทำไมขอโทษไม่ได้ล่ะก็นายกอุ๊งอิ๊งเขาก็ขอโทษประชาชนไปแล้วนะฮะเขาขอโทษประชาชนไปแล้วนะคุณถนอมแล้วนายกอุ๊งอิ๊งทำไมขอโทษไม่ได้ล่ะก็เขาขอโทษไปแล้วนะอันนี้คุณจะหมายถึงอะไรไม่รู้คุณขยายความมาหน่อยแล้วกันผมจะได้ตอบให้ถูกเดี๋ยวกลัวตอบผิดไปครับนะ อ่ะอันนี้นายกหนูก็เคยบอกนะฮะ อนุทินพูดแล้วทำยืนยันไม่เปิดด่านคนไทยไม่ให้เปิดหนูก็ไม่เปิดแต่หนูกำลังตั้งท่าจะเปิดแล้วนะเพราะว่าไปเซ็นสัญญาสันติภาพขั้นตอนต่อไปคือการเปิดด่านแต่เปิดด่านเมื่อไหร่ก็ระวังนะอาจจะมีปฏิวัตินะนายกหนูเนี่ย <laughs> เผลอๆอาจจะเป็นนายกที่อยู่ในตำแหน่งสั้นมากๆนะไม่ถึงสองเดือนอะไรเงี้ยระวังนะฮะอย่าไปเปิดล่ะอย่าไปหลงเหลี่ยมฮุนเซนล่ะหรือจริงๆตกลงกันไว้แล้วนะครับยี่สิบบาทก็น่าเสียดายใช่ครับคุณอมรรัตน์ครับนะก็น่าเสียดายจริงๆนะครับ อ่าคุณ อ่าอนุสรณ์นะฮะจันไรจริงๆไอ้เฮียนะไม่รู้ใครนะไอ้เฮียนี่อ๋อโอเคไม่ใช่ผมใช่ไหมอนุสรณ์ไม่ได้ว่าถึงผมนะว่าถึงคนที่ผมผมอาจจะกล่าวถึงอยู่ตอนนี้ใช่ไหมแต่ไม่รู้เป็นใครนะ อ่าคุณ ชัยเจริญนะฮะชัยเจริญธรรมนะฮะสวัสดีนะฮะจริงๆหรือจริงสินะฮะก็นั่นแหละเขาเนี่ยเขาบอกแล้วเขายังไงก็ไม่เปิดประชาชนไม่เปิดอ่ะเดี๋ยวก็เปิดครับนะฮะคุณทวีวัฒน์นะฮะคำพูดของหนูนะฮะหนูหางดอกนะครับมันหนักกว่าอุ้งอิงอีกแต่ทำไมไม่เอามันออกเหมือนที่ทำกับอุ้งอิงล่ะครับก็อย่าลืมที่คนที่ไปยื่นอุ้งอิงเนี่ยเขาเป็นสวสีน้ำเงินครับคุณทวีวัฒน์ได้ยินแล้วอย่าไปบอกใครนะ นะฮะคุณทวีวัฒน์ครับได้ยินแล้วอย่าไปเล่าให้ใครฟังล่ะคนที่ไปร้องนายกอิงคือคนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมโชว์โชว์รูปให้ดูนะครับว่าเป็นใครนะฮะเดี๋ยวนะสักครู่นะ คนที่ไปร้องนายกอุ้งอิงเนี่ยเนี่ยชื่ออะไรนะ เดี๋ยวนะฮะ อืมอยู่ไหนเนี่ยรูปก็อยู่ไหนเนาะอันนี้เนี่ยคนที่ไปร้องอุ้งอิงเนี่ยสวคนนี้แหละครับนะสีน้ำเงินครับไปร้องอุ้งอิงแต่พอนายกหนูทำแบบนี้ไม่ร้องครับเพราะอะไรเขาสีน้ำเงินเหมือนกันไงสวสีน้ำเงินน่ะแล้วเขาก็มาจากสีน้ำเงินหัวกันเข้ามาน่ะอันนี้หรือเปล่านะต้องตอบประชาชนนะมันเป็นคดีไปแล้วล่ะก็อยู่ที่ว่าเมื่อไหร่มันจะยืดไปแค่ไหนเนี่ยคนนี้ไงครับที่บอกว่าอุ้งอิงทำยังไปร้องเลยแล้วทำไมไม่ร้องอนุทินนี่ไงคนสีน้ำเงินเนี่ยซ้ายมือเนี่ยใส่เสื้อสีน้ำเงินนั่งยิ้มเนี่ยในภาพเนี่ยยิ้มหวานเชียวนี่แหละครับนะฮะนั่นแหละครับก็พ่อเจก็มาไขข้อข้องใจละทำไมไม่มีใครร้องปลดนายกหนูนะครับเหมือนอุ้งอิงนะครับก็นี่แหละมันอยู่ที่สวครับทุกท่านครับนะนะเนี่ยจำไว้ดีๆนะทุกท่านนะสวพวกนี้เดี๋ยวก็กินรวบประเทศแล้วล่ะครับนะโอเคอันนี้นายกหนูพูดอะไรอีกครับ นี่อ่ะเดี๋ยวค่อยอ่านนะขออ่านคอมเมนต์ทุกท่านก่อนนะครับอ่านคุณทวีวัฒน์ไปแล้วนะคุณถนอมบอกว่าอนุทินขอโทษแล้วจบแต่นายกอิงนี่ขอโทษแล้วยังขึ้นศาลนั่นนะสินะไม่จบสิจริงๆต้องมีคนไปร้องครับต้องไปยื่นฮะแต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นมีใครไปยื่นเลยอย่าลืมใครไปยื่นอืมนั่นน่ะสิร้องไปตีตกหมดถ้าเป็นฝั่งน้ำเงินอุ้ยตัวตายเลยเนี่ยแม่กดไลค์ให้แล้วนะขอบคุณครับแม่วรุณศรีครับนะนี่แหละนะฮะทุกท่านเข้ามานะครับนี่เราไปย้อนวาทกรรมอีกครับเราจะไม่ยอมเสียเปรียบกัมพูชาไม่ยอมให้เกิดกรณีเสียดินแดนเราเสียตาควายไปแล้วครับนายกครับนะ และจะไม่ปล่อยให้คนไทยตกอยู่อันตรายอูตายเลยครับคนไทยอยู่นู่นนะไปไปมันจับไปเป็นสแกมมงสแกมเมอร์ไปเป็นคอลเซ็นเตอร์เนี่ยสามพันกว่าชีวิตยังไม่ได้กลับเลยครับไปเอากลับคืนมาให้หน่อยสิครับนายกครับผมเป็นรัฐมนตรีของประเทศไทยไม่ใช่นายกอ่าประเทศอื่นอันนี้แซะอุ้งอิงนะเนี่ยแซะอุ้งอิงนะเพราะตอนนั้นเคยแซวไงว่าผมเป็นนายกของอ่าอ่ารัฐมนตรีของไทยครับผมไม่ใช่ uncle ครับแต่อันนี้แซวอุ้งอิงนะ ผมจะรักษาผลประโยชน์ของประเทศไทยเป็นประเด็นหลักอุ้ยตายแล้วนายกจำได้ไหมรักษาเนี่ยคุณพูดเองนะผลประโยชน์ประเทศไทยอะไรแร่แรเอิร์ธสินค้าทางการเกษตรนะครับหรือสัญญาสันติภาพเราเสียตาควายไปเนี่ยมันคืออะไรครับเนี่ยผลประโยชน์ของชาติเป็นหลักไม่เอาสินายกนะเดี๋ยวจะโดนยิงล่วงอีกหรือเปล่าไม่รู้คุณใหญ่สุนีนะครับ คุณวิภารัตน์สุขประเสริฐสวัสดีนะครับอมรรัตน์ว่าเห็นชัดมากสองมาตรฐานนะเออนะคุณ จี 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 เค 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 นะฮะทหารเขายังไม่เอากับมึงเลยใช่นั่นแหละนั่นแหละถูกต้องครับทุกท่านนะฮะรักษายังไงให้เขมรเคลมได้นั่นน่ะสิทุกท่านนี่แหละครับเป็นประเด็นนะเจ็ดร้อยกว่าท่านที่อยู่ด้วยกันเคาะหน้าจอสองครั้งกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับทุกท่านครับนะแต่วันนี้พอมีประเด็นเสร็จปุ๊บเราเริ่มด่าเขมรกันหนักขึ้นนะฮะอย่างช่องผมก็ด่าว่าไอ้ฮุนเซนไอ้หน้าข้อศอกหมานะฮะไอ้ฮุนมาเน็ตไอ้หน้าตูดหมึกอะไรเงี้ยหรือจะด่าเขมรว่ามึงเป็นพวกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลคบไม่ได้ไอ้ลูกหลานพญาละแวกอันนี้ไม่หนักหรอกจริงๆต้องด่าหนักกว่านี้อีกครับนายกหนูครับแต่นายกบอกว่ามาวอนประชาชนอย่าใช้คำแรงกับกัมพูชาอุ้ยตายแล้วอย่าใช้คำแรงนี่ไงเกรงใจเขาใช่ไหมล่ะนะคุณเซนก็ตั้งนายกขึ้นมาเป็นนายกหรือไม่นะฮะใช่หรือเปล่าเพราะคุณมาเน็ตตอนที่เขาไปกระซิบทำน่ะมันเสียงลอดออกมาในไมค์อ่ะว่าเนี่ยครับพ่อทำครับอ่าอันนี้ครับพ่อของลูกคุณมาเน็ตเนี่ยเป็นคนตั้งให้เองอะครับพ่อทำเป็นนายกคนนี้ของไทยเนี่ยพ่อผมเป็นคนตั้งให้ครับอูตายเลยนะอย่างเงี้ยอายประชาชีทั่วโลกเลยนะฮะอืม คุณใจเจริญธรรมนะฮะบอกสอบทหารงบนะฮะอืม นั่นนะสินะครับคุณถนอมบอกว่า อ่าสวสีน้ำเงินนะฮะก็สีน้ำเงินประเทศเราสีน้ำเงินหมดแล้วใช่ไหมก็อาจจะเป็นเกือบทุกองคาพยพแล้วครับน่าจะไปกับน่าจะไปทั้งองคาพยพแล้วล่ะผมก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวจะหาว่าใส่ร้ายนะครับนี่นายกบอกเห็นไหมเนี่ยไม่มีใครล็อบบี้ผมได้เอาละทำทำไมทำได้ล่ะใช่ไหมคุณมูโนคุณสมอารามนะฮะคุณ เอ เอส เอ เอส นะครับใช่ไหมแม่บุญศรีเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีใครมาล็อบบี้ผมได้ผมทำเพื่อประเทศไทยเท่านั้นอ่ะ ไม่ล็อบบี้ยังไงอ่ะก็ทรัมป์เองอ่ะนะทรัมป์เองก็มาบอกว่าต้องเซ็นสัญญาสันติภาพคุณก็รีบเอาเลยอ่ะแล้วก็เซ็นไปเสียตาควายไปแล้วเนี่ยทำไมไม่ล็อบบี้ไม่ได้ล่ะนะแล้วก็ยอมแลกด้วยอะไรยอมแลกด้วย เอ็ม โอ ยู เสียทรัพยากรทางธรรมชาติพี่วัชกรสวัสดีครับนะเสียทั้งทรัพยากรธรรมชาติเสียทั้งนะฮะอ่าอ่าเขาเรียกว่าดุลการค้าทางการเกษตรโอ้เสียหมดเลยอ่ะนายกครับนะนี่แหละครับต้องยึดผลประโยชน์ของประเทศเป็นหลักอ่ะ ยังไงแร่ rare earth ไปยศให้เขามาสำรวจแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยเขามาทำสัมปทานนะฮะมลพิษเต็มประเทศอ่ะอย่างนั้นน่ะนะฮะหรือแร่ดังนั้นมันเป็นจะแร่ที่ได้เกิดประโยชน์มากๆแต่ไทยก็ไม่ได้อะไรเลยอ่ะเหมือนยกประเทศให้เขาอ่ะยกชาติให้เขาอ่ะนะครับนะเราไม่ยอมรับเงื่อนไขใดก็รับไปแล้วเนี่ยแค่พ่อทำก็บอกว่าเนี่ยคุณจะต้องมาเซ็นสัญญาสันติภาพก็เซ็นทันทีเสียตาควายไปด้วยนะจนกว่าฝ่ายกัมพูชาจะยอมรับข้อกำหนดของเราเราไปมีอะไรเสนอเขาล่ะมันไม่เคยทำตามข้อกำหนดของเราอยู่แล้วครับท่านนายกครับ แค่นี้คือโกรธนะทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วเคาะหน้าจอสองครั้งนะครับหรือไม่งั้นก็ไปที่จุดไข่ปลาด้านขวามือบนนะฮะแล้วก็กดไลค์ให้กันนะครับน้องนางกดหรือยังจ้าแม่วรุณศรีก็กดแล้วนะฮะลูกอีสานเมืองย่าโมคดีเขากระโดงไปถึงไหนแล้วครับอุ้ยคดีเขากระโดงนานเลยครับเนี่ยอ่ะในเมื่อถามมาแล้วเนี่ยอ่ะก็นี่แหละครับนะช่องนี้เนี่ยทำการบ้านมาเยอะครับมีทุกข่าวท่านพูดถึงเรื่องอะไรผมนำเสนอได้หมดแหละนะฮะเก็บรวมรวบรวมภาพมาทั้งหมดนะฮะอ่ะเขากระโดงนะครับ ตอนนี้อดีตนะฮะอดีตผู้ว่าการรถไฟนะครับมีการตะลุยฟ้องเขากระโดงทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบหกคดีนะครับครั้งที่หนึ่งเมื่อวันที่สิบสี่ตุลาฟ้องไปสองแปลงครั้งที่สองฟ้องไปเก้าแปลงครั้งที่สามฟ้องไปสิบห้าแปลงครั้งที่สี่ฟ้องไปเก้าสิบแปลงนะครับแต่ผมเชื่อว่ามันเป็นเกมซ้อนเกมครับจริงๆถ้าทำแบบเพื่อไทยนะคือเขาจะให้อธิบดีกรมที่ดินเนี่ยเพิกถอนโฉนดอันนั้นคือจบเลยครับไม่ต้องไปรออะไรนานแต่การฟ้องแบบนี้นะฮะคุณอ่าเมื่อกี้นะฮะ อ่าคุณอะไรถามมาเนาะเขากระโดงเนี่ยนะครับอ่าลูกอีสานนะฮะถ้าเขากระโดงเนี่ยนะครับมีการฟ้องการฟ้องกันแบบนี้นะครับคุณนะฮะคุณอ่าลูกอีสานครับ อีกกี่ปีล่ะครับเนี่ยร้อยสิบหกแปลงเนี่ยอีกกี่ปีกว่าจะมีคำพิพากษากว่าจะมีคำตัดสินว่าจะเพิกถอนหรือไม่เพิกถอนนะครับ นู่นนะครับรอไปนะครับนะห้าปีหกปีเจ็ดปีแปดปีอาจจะเปลี่ยนรัฐบาลไปอีกสักสามชุดก็ยังไม่ได้ยังไม่จบเลยครับคดีตรงนี้อันนี้เป็นการซื้อเวลานะครับบางคนอาจจะชื่นชมว่าผู้ว่าการรถไฟสุดยอดสุดยอดออกไปแล้วก็ยังไอ้นี่นะออกไปแล้วก็ยังมาฟ้องทิ้งท้ายฟ้องแบบนี้แหละครับซื้อเวลาครับแต่ทำไมไม่ทำแบบเพื่อไทยทำตอนนั้นคือเพื่อไทยเขาจะทำนั่นก็คือการเพิกถอนโฉนดนะครับนั่นคือจบเลยครับเพิกถอนเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่เกินสัปดาห์หนึ่งก็จบหมดแล้วฮะแต่การฟ้องแบบนี้อีกกี่ปีลากยาวไปนะครับเนี่ยหนึ่งร้อยสิบหกแปลงอะครับมันไม่ได้น้อยเลยนะนะตอบคุณลูกอีสานแบบนี้นะเรื่องของเขากระโดงก็ไปได้ประมาณนี้แหละครับนะคุณจุฑามาศสวัสดีนะครับกดไลค์ให้แล้วนะครับขอบคุณมากเลยครับคุณจุฑามาศมาแค่สนับสนุนช่องก็แค่กดไลค์ก็พอแล้วครับใครจะไม่ได้สนับสนุนเป็นเงินทองหรือว่าอะไรนะครับก็สามารถกดไลค์ในการช่วยกันเคาะหน้าจอให้ผมหน่อยคุณนรินทร์มา มาซดนะฮะเขา เขาเอาอะไรมาอ้างว่ารอบนี้เขามาหุ้นส่วนอะไรกับเขาเชื้อชาติเขาเองนั่นกำมังคะสวัสดีนะครับโอเคคุณนรินทร์มาซดนะฮะ อ่าคุณงดงามแฟมิลี่ทักทายนะครับ หนูเน่าไม่ได้ขายชาติแต่กำลังจะยกชาติให้เขมรใช่ครับคุณอามูนูครับถูกต้องนะฮะดาราบอกว่าคิดว่านายกจะได้ตีนประชาชนอุ้ยบ้าเหรอเราจะไปอย่างนั้นไม่ได้เราเป็นคนมีอารยะครับคุณดาราจะไปได้ตรงได้ตีนอะไรนะคนระดับนายกโอ้ไปอยู่ใกล้ตัวก็เรียบร้อยแล้วโดนกาดคุมตัวแล้วครับนะพวกเราไม่มีสิทธิ์หรอกครับเรามันเป็นแค่ไพร่ครับนะเป็นสามัญชนครับเป็นวิญญูชนนะฮะเป็นไพร่นะครับเราจะไปโอ้อะไรกับอำมาตย์แล้วเขาเป็นระดับอำมาตย์ครับเราไปอยู่ใกล้ดีโดนนะฮะจะไปส่งตรงส่งติงอะไรกับเขาไม่ได้หรอกครับเดี๋ยวโดนดำเนินคดีครับนะคุณถนอมสมดีบอกว่าเขากระโดงอีกร้อยปีก็ไม่จบ <laughs> นั่นน่ะสิ น้องเอกอภิญญาสวัสดีนะครับน้องเอกนะฮะเขากระโดงอีกร้อยปีก็ไม่จบก็ไม่จบหรอกครับอาจจะไม่ถึงร้อยปีก็ได้เก้าสิบเก้าปีครับคุณถนอมคุณถนอมนี่ก็พูดเกินไปเขาบอกว่าตั้งเป้าไว้ที่เก้าสิบเก้าปีครับคุณถนอมครับนะไม่ถึงร้อยปีครับไม่ถึงฮะนะครับเก้าสิบเก้าปีนะครับลูกอีสานบอกรอบหน้าเลือกเพื่อไทยเหมือนเดิมถึงจะมีคนด่าว่าได้โอ้ยไปสนใจทำไมล่ะแดงแล้วยังไงอ่ะแดงแล้วยังไงมันไปดักหัวใครล่ะใช่ไหมคุณลูกอีสานคุณต้องเลือกแดงคุณจะไปเลือกพรรคอื่นไม่ได้หรอกจริงๆคุณต้องเลือกแดงนั่นแหละอืม นะเนี่ยเห็นไหมถ้าจะไปเลือกน้ำเงินล่ะเลือกน้ำเงินได้ส้มเลือกส้มได้น้ำเงินนะผสมพันธุ์กันเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่นายกบอกอนุทินให้อำนาจทหารตัดสินใจเต็มที่ปมเปิดด่านสร้างรั้วนี่โยนภาระให้ทหารอีกดีนะทหารเขาไม่เล่นด้วยเนี่ยตอนนี้เห็นว่าเล้าหรืออยากจะเปิดด่านให้ได้แต่ทหารก็ไม่เอาด้วยเขาบอกว่าสั่งเปิดด่านเมื่อไหร่รถถังเข้าเมืองทันทีอ่ะนะนี่แหละยันไม่เจรจาจนกว่านะฮะจะยุติการยั่วยุอุ้ยตายแล้วมันยั่วยุแล้วทุกวันแหละนายกไม่เห็นเหรอเนี่ยมันออกมาอย่างเงี้ยคนไทยเจ็บปวดไหมล่ะถ้าคุณเห็นภาพเนี้ยเนี่ยดูดินายกเนี่ยปราสาทตาควายอ่ะเขมรปักธงชาติแล้วก็มายืนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมายืนเนี่ยถืออะไรไม่รู้รูปอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ดูสิแต่ธงชาติไทยเนี่ยมันมีอะไรเนี่ยแต่เขมรไปปักตรงตาควายเลยอ่ะเหมือนฉันยึดคุณได้แล้วนะเดี๋ยวฉันจะดูแลให้นะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับนายกอะไรเงี้ยประมาณนั้นหรือเปล่านะฮะ อืม เราอย่าไปสนใจว่าใครจะเรียกเราว่าแดงครับแดงเนี่ยต้องภูมิใจในความเป็นแดงครับจงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นแดงเนี่ยไหมเสื้อแดงมาแรงเลือกตั้งครั้งนี้มาแน่ เนี่ยนะอันนี้ก่อนก่อนด้นสดนะครับทุกท่านครับนะหนูมันขึ้นเวทีตอนไปหาทรัมป์ตอนนั่งคุยลนลานมากจนนั่งเก้าอี้ตรงป้ายผิดผิดถูกถูกนะฮะไปนั่งตรงป้ายของเขมรโอ้ยตายแล้วตายแล้วแม่บุญศรีใส่ร้ายเขาหรือเปล่าครับนะฮะคุณถนอมบอกว่ารถถังไม่มีหรอกพวกของเขาเองไม่แน่นะอาจจะไม่ใช่พวกเขาเองก็ได้นะนะโอเคน้องอนุรักษ์สวัสดีทักทายนะครับไปกันต่อนะครับอ่ะเราไปย้อนวาทกรรมของนายกหนูยกเว้นทุกท่านจะแทรกเรื่องอะไรมาผมก็จะเพิ่มเติมให้นะครับอ่านี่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  โฆษกรัฐบาลยันอนุทินพร้อมปราบสแกมเมอร์ข้ามชาติทั้งในและนอกประเทศวันนี้เต็มไปหมดเลยนายกครับนะกสแกมเมอร์ก็แหละนะทะลักกลับมาไทยอีกแล้วอุ้งอิงผลักออกแต่ยุคนี้เป็นนายกหนูแล้วก็เหมือนลักษณะว่าไปเห็นหกเห็นใจไอ้ฮุนเซนไอ้หน้าข้อศอกหมาเนี่ยมันก็เลยทะลักกลับมาเมืองไทยอีกแล้วตอนนี้คอลเซ็นเตอร์เต็มบ้านเต็มเมืองครับอ่ะทุกท่านครับใครได้รับโทรศัพท์แปลกๆบ้างเบอร์แปลกๆเนี่ยที่มันเป็นอ่าคอลเซ็นเตอร์เนี่ยกดห้ามาหน่อยผมได้รับมาติดกันสามวันแล้วแต่ผมก็ไม่ผมก็กดปัดตัดสายทิ้งนะทุกท่าน ใครได้รับบ้างครับอ่ะเอาความจริงนะไม่ใช่ไปใส่ร้ายเขานะแต่ทุกวันเนี้ยถึงวันเนี้ยอ่ะวันเนี้ยสองสามวันนี้สี่เนี่ยประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยใครได้รับสาย call center บ้างครับนะฮะลูกอีสานบอกเลือกเพื่อไทยตลอดค่ะไม่เคยเลือกพรรคอื่นค่ะทั้งครอบครัวเลยค่ะเยี่ยมครับนะสมัยหน้าไม่ต้องเลือกไอ้ไหลมาเป็นนายกนะโอเคต้องเลือกใช่ไหมไอ้ไหลนะโอเคมาเป็นนายกแล้วกันนะเออนั่นแหละถ้านายกคนนี้ผมพร้อมจะกระทืบหน้านะถ้าไอ้ไหลมาเป็นนายกเนี่ยโอเคครับสมหวังได้ครับได้นะนายกคนอื่นผมไม่กล้าครับแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นไอ้ไหลเนี่ยผมพร้อมกระโดดกระทืบหน้ามันครับนะโอเคขอบคุณนะสมหวังแวะเข้ามาทักทายเนี่ยครับทุกท่านท่านเชื่อหรือไม่แสดงพลังกันหน่อยสิใครได้รับโทรศัพท์แปลกๆที่มันเป็นอ่าเบอร์ที่ทุกท่านคิดว่ามันเป็น call center ได้รับบ้างไหมถ้าได้รับแสดงความเห็นมาผมเนี่ยได้รับสองครั้งละสองครั้งติดละสองวันมาเนี้ยสองครั้งติดละไม่รู้เบอร์ใครนะฮะ บางทีไลฟ์ๆอยู่มันยังโทรมาเลยเบอร์อะไรบวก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 อะไรนั่นน่ะนะฮะเออทุกท่านฝากกดที่หน้าจอสองครั้งนะฮะเคาะหน้าจอสองครั้งนะครับแล้วก็อย่าลืมจดอ่าจุดไข่ปลาด้านขวามือด้านบนนะฮะนะครับอ่าเห็นไหมคุณสัมพันธ์บอกเมื่อวานครับเห็นไหมคุณสัมพันธ์สัมพันธ์จินดายนนะฮะนี่แหละโอ้โหนี่แล้วจะปราบยังไงอ่ะท่านนายกท่านไม่ปราบจริงหรอกผมรู้นะท่านไม่ปราบจริงหรอกนะนี่เอาอีกวาทกรรมนายกนะฮะสั่งตรวจสอบชื่อนักการเมืองเอี่ยวสแกมเมอร์กัมพูชาอุ้ยตรวจสอบไปอยู่ในรัฐบาลเต็มไปหมดเลยท่านนะอยู่ในรัฐบาลเต็มไปหมดเลยท่านไปสั่งตรวจสอบจริงเหรอเผลอๆคนใกล้ตัวคนในพรรคหรือว่าคนพรรคร่วมเนี่ยตรวจสอบไปเอี่ยวเต็มไปหมดอะสแกมมุ่งสแกมเมอร์เนี่ยตรวจจริงนะท่านนะเอาจริงนะไม่เอานะอย่าสร้างวาทกรรมอย่าเป็นแบบสีส้มนะอืมนะฮะอืมนะท่านท่านนายกอนุทินครับวอนวิงวอนครับท่านเป็นผู้นำของประเทศน่ะท่านเป็นประมุขฝ่ายบริหารนะครับ นะฮะ นายกอุ๊งอิ๊งนะฮะหลุดจากเก้าอี้อาทิตย์แรกเลยนะมา สี่ถึงห้า สายเห็นไหมล่ะคุณถนอมสมดียังพูดอย่างนี้เลยคุณสัมพันธ์ก็โดนเมื่อวานเนี่ยเห็นไหมนะฮะเออนะคุณลูกอีสานก็บอกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะเห็นไหมผมมาโดนมาโอ้ก่อนหน้านั้นน่าจะเป็นสัก โอ้เป็นเกือบเกือบสองอาทิตย์ได้แล้วเคยโดนนะเนี่ยมาโดนติดกันสองวันนี่แหละนะฮะก็เลยมองว่าโอ้โหเนี่ยมันกลับมาเราไปย้อนวาทกรรมกันต่อนะครับทุกท่านครับไปย้อนวาทกรรมกันต่อนะ อ่านายกพูดอะไรบ้างครับเนี่ยเอานี้เอารูปนี้รูปนี้นะครับอันนี้นายกบอกว่าอะไรครับนายกนะฮะนายกบอกคนไทยเลยทุกท่านนะ แจ้งยังคุยกันอยู่นะฮะอย่าไปพึ่งไปไปหาว่าเขมรเขาขัดขวางในการเก็บกู้ทุ่นระเบิด นะนายกบอกเองนะทุกท่านคุณเป็นคนไทย คุณต้องยอมรับให้ได้คุณอย่าไปใส่ร้ายเขมรนะอย่าใช้คำว่าเขมรทหารเขมรเขาขัดขวางในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดคุณต้องบอกว่าคุณต้องรู้สิตอนนี้ผมกับเขมรกำลังคุยกันอยู่อย่ามาทำแบบนี้ว่ารุนศรี นะลูกอีสาน ถนอมศรีเล็กซี่ คุณอย่ามาใช้คำว่าเขมรมาขัดขวางการกู้เก็บกู้ทุ่นระเบิด คุณเพราะผมกำลังคุยกันอยู่ อย่าใช้คำนี้กับเขมรเด็ดขาดคำว่าขัดขวางเนี่ย สงสารเขมร คุณอย่าไปใช้คำแรงๆกันนะฮะเออ อย่าไปใช้คำแบบนี้นะ จริงๆ ผมเนี่ยนะ อาจไม่ใช่คนหัวใจเขมรครับ แต่ผมนี่แหละครับนะเขมรเต็มตัวเลยครับ อุ๊ยบ้าเหรอนายกผมพูดเล่นนะครับ นายกครับนะ อืมนั่นแหละ นายกอย่าไปถือสาผมล่ะนะ ก็อย่าอย่าลืมนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมไอ้พวกนักรบดำเนี่ยนะฮะทหารพรานรุ่นเก่ารุ่นเดอะเนี่ยเขาจะรวมตัวกันแล้วนะเนี่ยเรียกกำลังเสริมพร้อมพลีชีพเนี่ยขยับจะบุกชิงตาควายแล้วนะ แม่วรุณศรีบอกถ้าข้างหน้าเบอร์โทรมีบวกบวกนั่นแหละมิจฉาชีพแน่เลยใช่ครับนะฮะคุณอ่า แดนจ้านะฮะสวัสดีนะครับ คุณเกียรติชัยออกไปออกไปคนขายชาตินะ อืมนั่นน่ะสิมันยกชาติด้วยสิไม่ใช่แค่ขายนะขายยังได้ตังค์นะแต่นี่ยกชาติได้เลยนะครับ